อยู่กลางก่อน ใกล้จุดกลางนำใช่ไหม จับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลอง
ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่ การแถลงข่าวค่อนข้างจะล่าช้านะฮะ การประชุมกว่าจะแล้วเสร็จก็ สามทุ่มนะครับประมาณสามทุ่มโดยประมาณแล้วก็เราก็ใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในการแก้ไขเอกสารที่จะลงนามกันนะครับ ก็ขออนุญาต เริ่มการแถลงข่าวนะครับ ตามที่ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าตั้งแต่เมื่อวาน จนวันนี้นะครับเราก็ได้มีการจัดการประชุม คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี สมัยวิสามัญ นะฮะโดยที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีท่านเอกอัครราชทูตประสาทนะครับประสาทวินิจฉัย ประธานคณะกรรมาธิการฝ่ายไทย เป็นประธานการประชุมร่วมกับนายลำเจียนะครับรัฐมนตรีรับผิดชอบกิจการชายแดนประธานคณะกรรมาธิการฝ่ายกัมพูชา ในส่วนของไทยเนี่ยนอกจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับก็ยังมี ผู้แทนจากส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมนะครับก็ได้แก่ผู้แทน สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้แทนกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ผู้แทนกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ บรรยากาศการหารือนะครับก็เป็นไปอย่างตรงไปตรงมา โดยทั้งสองฝ่ายก็ได้หารือในรายละเอียดทางเทคนิคและทิศทางการดำเนินการในประเด็นที่อยู่ภายใต้อำนาจและความรับผิดชอบของ เจ บี ซี นะครับและก็ที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี นะครับ และก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของการประชุม เจ บี ซี ที่มีการออกแถลงข่าวร่วมหรือ Joint Press Release Statement นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าได้มีการเวียนให้ทาง ไลน์ แล้วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความจริงใจ ในการเร่งสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างกัน แล้วก็เป็นส่วนสำคัญ ในความพยายามของเรานะครับในการลดความตึงเครียดและรับมือกับปัญหาสำคัญ ในบริเวณชายแดนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ขออนุญาต เรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูตประสาทนะครับประสาทวินิจฉัยให้ ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนเกี่ยวกับผลลัพธ์ของการประชุมนะครับเรียนเชิญท่านทูตครับ
ครับขอบคุณครับ แถลงข่าวร่วมในคำแปลอย่างเป็นทางการนะครับ ข้อหนึ่ง การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญ จัดขึ้นณจังหวัดจันทบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายไทยนำนำโดยผมนะฮะนายประสาทประสาทวินิจฉัยที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศด้านเขตแดน เป็นประธานประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาฝ่ายไทย ฝ่ายกัมพูชานำโดยพระท่านลำเจียนะฮะ รัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักงานเลขาธิการ กิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาเป็นประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาฝ่ายกัมพูชา สอง การประชุมไปเป็นไปภายใต้บรรยากาศแห่งมิตรภาพและฉันมิตร สาม ทั้งสองฝ่ายได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วมหรือ Joint Technical Subcommission ดำเนินการสร้างหลักเขตแดนใหม่เพื่อทดแทนหลักเขตแดนเดิมที่ชำรุดหรือสูญหายจำนวน สิบห้า หลักซึ่งทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันแล้วให้กลับคืนสู่ที่ตั้งณตำแหน่งเดิม สี่ ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะจัดทำหลักเขตแดนเพื่อเปลี่ยนหรือทดแทนหลักเขตแดนเดิมที่จมที่จมน้ำจำนวนสามหลักโดยจะกำหนดที่ตั้งใหม่ร่วมกันในภายหลัง ห้า ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องให้เร่งรัดการแก้ไข Terms of Reference สองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือ ที โอ อาร์ สองพันสาม เกี่ยวกับการจัดทำแผนที่ภาพถ่าย Orthophoto Maps เพื่อนำเทคโนโลยีใหม่เช่น Light Detection and Ranging หรือ LiDAR นะครับมาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่าย เพื่อให้การสำรวจและทำหลักเขตแดนเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หก เกี่ยวกับการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด บริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้ว ข้อกทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะหารือเพื่อให้ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับคำแนะนำทางเทคนิคหรือ Technical Instruction สำหรับการสำรวจและวางหมุดชั่วคราวในพื้นที่ภูมิประเทศที่มีความเร่งด่วนในบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อขอ เมื่อทั้งสองฝ่ายดำเนินการสำรวจและวางหมุดชั่วคราวเสร็จสิ้นแล้ว จะนำผลการสำรวจดังกล่าวเสนอต่อรัฐบาลเพื่อขอความเห็นชอบเพื่อกำหนดกลไกที่เหมาะสมสำหรับการปรับการถือครองที่ดิน ของทั้งสองฝ่ายต่อไปนะครับ ข้อคอ การวางหมุดชั่วคราวนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการสำรวจเท่านั้นและจะไม่กระทบกระเทือนตัดสิทธิ์ของไทยหรือกัมพูชาในเรื่องเขตแดนทางบกตามกฎหมายระหว่างประเทศและข้องอ ทั้งฝั่งทั้งสองฝ่ายตกลงจะกำชับให้หน่วยงานท้องถิ่น ทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือน รับประกันความปลอดภัยให้กับชุดสำรวจจากทุ่นระเบิดตามข้อ สาม ของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และเพื่อให้ชุดสำรวจสามารถปฏิบัติงานได้โดยปราศจากการขัดขวางและการยั่วยุที่อาจส่งผลให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มเติมในบริเวณดังกล่าว ข้อ เจ็ด ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะจัดการประชุม เจ พี ซี ครั้งต่อไปในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ที่เมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชานะครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงที่ถามไว้ว่าเรื่องรั้วนะครับ ก็ขอเรียนว่าเราก็ได้ยกขึ้นพูดโดยผมกล่าวในการคำกล่าวเปิดนะครับ ว่าผมมีไอเดียที่จะสร้างรั้วนะครับ เพื่อ เอ่อ เป็นการป้องกันปัญหาเพื่อ เอ่อเป็นการกระทบกระทั่งการการลักลอบเข้าเมืองการลักลอบสินค้าสินค้ายาเสพติดนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจที่จะพูดในเรื่องนี้นะครับ ไม่รับไม่รับอำนาจในการที่จะมาหารือเรื่องการสร้างรั้วนะครับ เป็น เพราะฉะนั้นก็เลยตกลงว่าเรื่องนี้เอาออกจากระเบียบวาระการประชุมนะครับ เหมือนถ้าจำได้คราวที่แล้วที่พนมเปญก็มีการหารือกัน อเจนดาต่างกันระเบียบวาระต่างกันก็หารือกันแล้วเรื่องไหนมันตกไม่คุยกันก็เอาออกจากวาระนะครับเพราะจะเห็นเรื่องนี้เรื่องรั้วมันไม่อยู่ในวาระแต่เราได้หารือกันเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับขออนุญาตเรียนได้แค่นี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับท่านครับ
ก็ ขอ ก็ขอบพระคุณนะครับท่านท่านทูตประสาทนะครับ อันนี้ก็เป็น ถ้อยแถลงข่าวร่วมนะครับของการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา สมัยวิสามัญนะครับ ที่ที่เกิดขึ้นสองวันที่ผ่านมา ก็ขออนุญาตย้ำนะฮะว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมเน้นเฉพาะเรื่องของหลักเขตแดนตามภารกิจและอำนาจของ เจ บี ซี นะครับและก็ คณะกรรมาธิการเนี่ยยังยังจะต้องนำเรียนผลการเจรจาในไปทางรัฐบาล นะครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นรายละเอียดในเรื่องนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับกรอบ เจ บี ซี ที่ท่านอาจจะมี ข้อซักถามนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็จะ ขอชี้แจงในโอกาสถัดไปนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดจากประเด็นที่ มีความละเอียดอ่อนในการเจรจาในวันนี้นะครับรวมทั้งเพื่อรักษาพลวัตที่ดีของการประชุม อาจจะนำไปสู่การลดความตึงเครียดของสถานการณ์และการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิด นะครับถามถามตอบ สั้นๆนะครับอันนี้ไม่ไม่ทราบ ท่านไหนมีคำถาม นะครับ
กรณีบ้านหนองจานหนองยาแก้วครับที่เราที่เราพูดกันทางกัมพูชา เราเห็นว่าเส้นเขตแดนเนี่ยที่ที่ที่จุดที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี้ย
เดี๋ยวขอไมโครโฟน
มันมันไม่ได้มันมันไม่ได้เป็นที่ที่เป็นพื้นที่ข้อพิพาทใช่ไหมครับแต่ที่ไม่ใช่เส้นอ้างสิทธิ์สีน้ำเงินแล้วก็สีแดง เราได้ได้คุยกับเขาไหมครับว่าการดำเนินการตรงนั้นจะจะมีการดำเนินการยังไงบ้างตรงตรงหนองจานหนองหญ้าแก้ว เพราะว่าในที่ประชุมของ จี บี ซี เนี่ยเขาก็มีการตอบรับแล้วก็บอกว่าจะมีการทำแผนในการอพยพ คนที่ที่นั่นอ่ะ ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำครับจะมีการทำแผนแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการแล้วก็ทางบันเตมิน กลับมา ประชุมของ จี บี ซี ว่าให้มาคุยใน
อ๋อ อืม
ใน เจ บี ซี อีกทีหนึ่ง
อย่าง
วันนี้ที่เราหารือกับเขาเนี่ยเราได้ได้มีการหารือทั้งสองที่ หนองหญ้าแก้วแล้วก็หนองจานไหมครับ
เออ อ๋อที่แรกผมฟังก็ตกใจแบบว่าที่เคยคุยกันก่อนนี้ที่คุณท้าวความนะฮะ วันนี้เราที่เรียนนั้นในข้อหกนะครับเรามีการหารือเรื่องบ้านท้องจานและบ้านหนองยาแก้ว ตกลงว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาอยู่ไม่ล้ำยังไงต่างๆนานาเนี่ยครับเราก็ต้องวางหมัก marker ไว้ชั่วคราวระหว่างหลักที่เราเขาอ้างกับที่เราอ้างนะครับก็ปักไว้นะฮะระยะทางก็เจรจากันอยู่ว่าจะปักถี่แค่ไหนนะครับ แล้วก็พอปักเห็นเส้นเราก็จะเห็นเส้นที่ระหว่างหลักเขตของเขากับหลักเขตของสองอันหลักเขตของเราสองอันนะครับแล้วก็จะได้ส่งต่อให้กลไกที่เหมาะสมที่เรียนตะกี้นะฮะได้หารือรายงานรัฐบาลว่าเขาปักเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ส่งกลไกที่รัฐบาลที่เกี่ยวข้องว่าจะปรับ ใช้คำว่าเราเขาขอใช้คำว่าปรับการถือครองที่ดินนะครับ ขอไม่ใช้คำว่าโยกย้ายหรือถอนทำลายเพราะว่ามันอาจจะมากกว่านั้นหรือแล้วแต่แต่เราใช้คำกลางๆไป ปรับการถือครองการครอบครองที่ดินนะครับของทั้งสองฝ่ายนะครับที่ในบริเวณนั้นครับผม
ในขยายความนิดนึงได้ไหมครับในการที่จะที่ที่เขาใช้คำว่าในการปรับการถือครองที่ดินเนี่ยเรามีกรอบระยะเวลาไหมครับว่าว่าปรับกี่วันกี่เดือนหรืออะไรเงี้ยในการที่จะดำเนินการ
เอ่อ อย่างนี้ครับ กรอบการทำงานที่จะทำคู่มือที่เราจะคำแนะนำเทคนิคนะถ้าภาษาชาวบ้านจริงๆก็คู่มือที่ชุดสำรวจได้ไปทำงานนะครับอันนี้กำหนดกรอบว่าจะต้องเร่งรัดให้ทำให้เสร็จภายในเท่าไหร่นะครับอันนี้ขอไม่รายละเอียดนะครับแล้วก็จะส่งชุดลงได้เมื่อไหร่ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับได้ผลงานการปักแล้วเนี่ยก็จะต้องเสนอรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะตัดสินใจว่าจะมอบหมายใครเป็นกลไก นะครับในฝ่ายเราใครเป็นกลไกของฝ่ายเขาใครเป็นกลไกนะครับแล้วก็มาหารือกันว่าจะทำแผนปฏิบัติการได้อย่างไรในการแก้ไขปัญหาการปรับครองอันนี้นะฮะดังนั้นกลไกในอนาคตก็ต้องรอผลการสำรวจให้เสร็จนะครับแล้วมาทำกลไกกัน ทำกลไกว่าใครจะคุยแล้วก็จะทำแผนงานปฏิบัติการกันนะครับก็ต้องใช้เวลาสักพักนะครับขอความเห็นใจเพราะว่าจริงๆค้างมา ยี่สิบหก ปี ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะอันนี้เราก็พยายามเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
อีกอีกนิดนึงได้ไหมครับพอดีว่าเราคุยบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วใช่ไหมครับแต่ว่าในที่ประชุมของ จี บี ซี ครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีการคุยบ้านคลองแผงตาพยาอยู่ที่หลักหมุดแบบสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าประมาณนั้นที่มีการลุกล้ำของชาวกัมพูชาเช่นเดียวกันวันนี้ในที่ประชุมเนี่ยเรามีการคุยถึงตรงนี้ด้วยไหมครับว่ามันมีสามจุดหลักๆของของจังหวัดสระแก้วเนี่ยครับ
อย่างนี้ครับผมได้มีการเตรียมการประชุมฝ่ายไทยนะครับโดยเชิญหารือทางกองทัพแล้วก็ทางจังหวัดนะครับ ทางจันทบุรีนะฮะตอนนี้ว่า มีอะไรที่จะให้ผมยกเป็นเรื่องด่วนในขณะนี้การประชุมครั้งนี้วิสามัญเป็นเรื่องด่วนนะครับก็ตกลงเรื่องด่วนคือบ้านหนองยาแก้วกับบ้านหนองจานนะครับส่วนปัญหาอื่นเนี่ยรอในครั้งโอกาสต่อไปนะครับผมได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมฝ่ายไทยว่าเรื่องนี้ขอให้รอก่อนเอาสองเรื่องนี้ให้จบก่อนนะครับเรื่องอื่นค่อยว่ากันต่อไปมันไม่มันมีเรียนตรงๆท่านก็ทราบดีมันมีปัญหามากกว่านั้นนะครับหลายแห่งแต่ตอนนี้ขอคุยเอาเรื่อง ร้อนสุดๆตรงนี้ก่อนเราจับไฟให้ได้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยคุยต่อไปถึงได้นัดเร็วที่สุดแล้วเดือนมกราเพราะเรารอการสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าคอรอมอที่จะไปคิดว่ากลไกไหนทำงานยังไงนะครับแล้วผมจะไปคุยกับเขาต่อนะครับอันนั้นนะครับเดือนมกราครับผม
ครับก็คง
เขาเขาเขามีเสนอเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมครับในการพูดคุยกับกับเราเรื่องของบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเนี่ยครับ
หมายความอะไรเงื่อนไขอะไรครับขอความกระจ่างสักนิดหนึ่ง
หมายหมายถึงว่าประเด็นตอนนี้ที่อาจจะมีประชาชนเนี่ยมองว่าเราอาจจะเข้าไปในพื้นที่อีกหกสิบ หกสิบสี่ไร่ที่ยังมีชาวบ้านเขาอยู่อย่างเช่นที่บ้านหนองจานหรือว่าตรงหนองย่าแก้วยี่สิบห้าไร่อะไรเงี้ยครับเขาเขามีเงื่อนไขไหมครับว่าตรงเนี้ย
เออ เออ
ระหว่างที่รอการสำรวจเนี่ยให้ให้หยุดเรื่องของการดำเนินการตรงนั้นไปก่อนอะไรเงี้ย
เออขออนุญาตชี้แจงนะฮะเราไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะตกลงว่าไม่แถลงข่าวที่เปิดเผยได้ในขณะนี้จนกว่าผมจะเสนอรัฐบาลนะครับหรือท่านรัฐมนตรีอธิบดีท่านจะนำเสนอรัฐบาลนะก็ได้แค่นี้นะครับอย่าเรียกว่าเงื่อนไขแล้วก็เรียกเปลี่ยนความเห็นกันแล้วกันครับมันก็เรียกเปลี่ยนกันเป็นสองชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็พูดสารพัดเรื่องแต่เราพูดได้แค่นี้นะครับว่าตกลงว่าจะคุยกันแค่นี้เอาก่อนเลยตอนนี้เรายังไม่รู้เลยเขตที่แต่ละฝ่ายอ้างสิทธิ์อยู่จริงๆในพื้นที่อยู่ที่ไหนมันเป็นและเป็นกิโลนะครับมันต้องไปปักเหตุให้เห็นก่อนว่าที่เห็นต่างกันยังไงแล้วจะทำยังไงต่อค่อยคุยกันตอนนั้นครับอย่าเรียกว่าเงื่อนไขเลยต่างฝ่ายก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาเยอะนะครับขอเรียกได้แค่นี้นะครับว่าคุยกันแล้วแล้วก็คิดว่าเอานี้ให้เสร็จก่อนทำทำทีละลำดับครับ หาตำแหน่งให้เสร็จก่อนไปปักมาร์กให้เห็นได้แนวมาแล้วก็รัฐบาลแต่งตั้งใครจะเป็นคนคุย นะแล้วไปคุยยังไงจะวางแผนงานทำยังไงนะครับอันนี้อีกยาวครับแต่เราจะพยายามเราพยายามเร่งรัดเร็วที่สุดแล้วท่านก็เห็นว่าถึงเร่งรัดกันให้เสร็จมันถึงได้ดึกขนาดนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราคุยกันแล้วจบแล้วก็จบนะครับขออนุญาตนะท่าน ผมคิดว่าเราต้องการคุยให้ละเอียดที่สุดที่จะทำได้แล้วในขณะนี้จนกระทั่งบอกเราตกลงเอางี้แล้วกันเราให้ชัดเจนทำงี้ก่อนทำเท่าไหร่ทำได้ไปก่อนแล้วก็ถึงเวลานั้นกว่าจะกว่าจะทำคู่มือเสร็จกว่าจะเดินมือเสร็จมันไม่ต่ำกว่า หก หกสัปดาห์นะครับเวลาเทคนิคคุยกันเตรียมขออนุมัตินายที่จะส่งชุดลงไปต่างๆนานานะฮะรัฐบาลเห็นชอบกับการที่จะส่งชุดลงไปทำนี่ไหมมางมากไหมทำเสร็จแล้วเดิน เดินนี่ทุ่นระเบิดก็เยอะในป่าชัดต่างๆนานาก็ต้องเคลียร์กัน เราก็จะสรุปสำทักกำลังมาจะทำงานกัน อันนี้เป็นเรื่องในอนาคต แต่ทีนี้ตกลงหลักการไว้ ถึงเวลาเราก็ต้องระดมกำลังของเราในส่วนราชการนะ เอกชนพลเรือนนะครับ ช่วยกันทำความเข้าใจแล้วมานะครับ ขอบคุณมากนะฮะ มีใครถามอีกไหมครับ คนอื่นท่านอื่น
ก็คงคงประมาณคงประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะฮะก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับ ขอโทษลืมถามว่าสื่อจากไหนครับ